นี่เดี๋ยวเราขับสองก่อนครับ เราขับสอง มาดูว่า ขับสองจะขึ้นไหม
ตามที่เห็นในคลิปครับ จังหวะนี้ผมก็ได้ทดสอบ ขับ2ให้เพื่อนๆได้ดูว่า ประสิทธิภาพของขับ2ในช่วงที่ฝนตก จะสามารถขึ้นเนิน เนินนี้ก็ถามว่า ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าขับ2ถ้าจะขึ้นได้ คงต้องแบบกระโจมเขาขึ้นไปแรงๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติสถานการณ์ว่าสองข้างทางเรา เป็น เหว ซ้ายผาขวาเหว สถานการณ์แบบนี้ เพื่อนๆจะขับสอง เข้าป่าหรือไม่ครับ จุด ที่ผมมาทดสอบนี้ก็คือ สนาม ฝึก 4x4 ที่ ห้วยสะพาน สถานที่ฝึกนี้ก็สมมติสถานการณ์ว่า เราเดินทางท่องเที่ยวเข้าไปในป่า ทุกอย่างต้องมีฝึกฝนครับ
นี่ครับ ถามว่าใครมีขับสอง แล้วเป็นยางมัดเทเลน ก็ครับไปช่วง หน้าฝนนี้ก็ลำบากครับ ถ้าเจอเนินแค่เนี้ย ขับสองไม่สามารถขึ้นได้เลยครับเนี่ยเดินนี่ถือว่าง่ายมากครับเนี่ย ถ้ามีขับสองก็คือ ยากครับ แต่ถ้าเป็นขับสี่ครับ มันมีทั้ง 4H 4 โล มันก็สามารถขึ้นได้สบายครับ ล่องไปเนี่ย ถือว่าง่าย แต่ถ้าเป็นขับสองก็คือ นะครับ ถ้าเป็นขับสองก็คือจะยากครับขึ้นไม่ได้เลยครับ
สำหรับ เนินนี้ก็คือเป็นเนินเล็กๆนะครับ แต่เป็นเนิน เลี้ยวซ้ายที่มันบิดตัว รถทุกวันนี้มีเทคโนโลยีที่สามารถจะขับเคลื่อน ด้วย traction control จับล้อฟรี ผมเดินเบาด้วยขับ4รถก็ ผ่านอุปสรรคไปโดยง่ายครับ คือว่าสถานที่นี้ก็คือเหมาะสำหรับให้เรามาฝึกฝนครับ ฝึกฝน การ ขับเคลื่อน4ล้อผ่านอุปสรรค เห็นแบบนี้นะครับภาพมันหลอกตาครับ เนินนี้ก็คือว่าชันอยู่นะครับ คือเราก็เรียนรู้ กำลังเครื่องยนต์จังหวะ การ หาลาย เผื่อไว้เราเดินทางท่องเที่ยวครับเผื่อเราเข้าป่าเราก็จะได้ประสบการณ์ครับ ทุกอย่างต้องเรียนรู้กับรถครับ อันนี้ก็เป็นขาลงเนินครับลงเนินชัน จะมีร่องบิดตัวอยู่ฝั่งขวามือครับ แล้วก็ จะลงไปหาร่อง ร่องก็ไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่ครับ เราก็ใช้ระบบช่วยลงเขาครับ รถก็จะ เบรกช่วย เราก็จะหามุมหาลายได้ง่ายขึ้นครับ หลังจากที่เราลงแล้ว บิดตัวขวาครับ ทีนี้เราก็มาขึ้นบิดตัวขวาล่องน้ำ จุดนี้ก็คือ ถือว่า ขึ้นไม่ยากสำหรับ 4x4 ครับ นี้เราก็เรียนรู้การบิดตัวของรถ ตอนที่เรามาทำคลิปนี่ก็ฝนตกนะครับ ทางกำลังลื่นเลยครับ แต่ยางที่เราใช้คือเป็นยาง MT ครับ จุดนี้มันเป็นร่องน้ำลึกครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็ต้องเดินสำรวจก่อนครับ ใช้เท้าไปแล้วครับเดินสำรวจ สถานที่เราที่ยังไม่เคยเข้าไปเราต้องเดินสำรวจก่อนครับว่า ร่องน้ำมันลึกแค่ไหน เราต้องอ่านลายดีๆครับ เราต้องมาฝึกฝนครับ ฝึกฝนการอ่านลาย เราถึงเคลื่อนรถ ไปข้างหน้าครับ เพราะเรา สมมุติสถานการณ์ว่าเราเดินทางท่องเที่ยวเข้าไปในป่า เรามีลูก มีภรรยาเดินทางไปด้วยครับ เราก็ต้อง มีความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ นี่เราก็มาฝึกฝนครับ สมมุติว่าเราเข้าไปในป่าลึกคนเดียว การผ่านอุปสรรค การเรียนรู้กับรถครับ การเรียนรู้เส้นทาง เนี่ยครับ ดูสภาพเส้นทางครับ เราเข้ามาสำรวจแล้วเราก็ รถมาได้เราก็ลุยเข้ามาเลยครับ เส้นนี้ผมก็ไม่เคยเข้ามาครับ เห็นมันน่าเข้าก็เลยสำรวจก็เลยขับเข้ามา แต่ทางมันเป็นร่องลึกนะครับ ร่องลึกเอาเรื่องครับ เส้นนี้ ก็ท้าทายดีครับ เราก็สมมุติสถานการณ์ครับ ว่าถ้าเราเข้าไปในป่าแล้วฝนตกเงี้ย เราเจอ ร่องน้ำลึก เราจะต้องอ่านยังไง เราจะต้องไปแบบไหน ดูร่องนี้ครับ ร่องนี้ลึกครับ เราก็ ใช้ขับเคลื่อน4ล้อครับ ไม่เอา2ล้อครับ 2ล้อไม่รอดแน่ครับ เส้นนี้ เราก็ว่าจะหาทางออกครับ กลับเข้าไปว่าจะไปหาทางออก อันนี้ก็ขับเข้ามาครับดินนุ่มครับดินมันนุ่ม ใช้ขับสี่เข้ามาครับไม่มีรอยล้อรถเลยครับแต่ว่าก็มีทางคนเข้ามาครับ แต่เข้ามาแล้วโอ้โหข้างหน้าไปไม่ได้ครับ ข้างหน้าไปไม่ได้ครับมันเป็น ทางที่ถูกน้ำซ้อแล้วก็ชันมากครับรถไม่สามารถไปได้ครับ เราก็ต้องถอยทับ กลับมาก่อนครับมาตั้งหลักก่อนครับว่าเราจะออกทางไหนครับคราวนี้ก็เดินสำรวจ เส้นทางว่าจะไปได้หรือเปล่าครับ เส้นทางนี้น่าจะไปได้ครับน่าจะลัดออกถนนได้ เราก็เลย ขึ้นมาสำรวจดูครับ มันก็ออกถนนได้ ก็เห็นทางล้อครับเขาวิ่งครับเราก็ต้องวิ่งมาได้ครับ ดูบรรยากาศ ห้วยสะพานครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับตอนนี้ฝนตกครับ อันนี้ก็เดินสำรวจไป เส้นทางมาได้ มาได้ครับดูเส้นทางดูลายเรียบร้อยแล้วครับ เราต้องใช้เท้าสำรวจครับก่อนที่จะใช้ล้อเดินครับ พอไปได้แล้วก็ไปแล้วก็ไป ตรงนี้ชันนะครับแล้วก็เป็นหญ้าปกคลุมด้วยครับ เราก็มั่นใจว่ารถเราไปได้ครับ มันอยู่ในถิ่นแล้วครับเราเลยกล้าเดินไปครับแต่ถ้าอยู่ ในป่าลึกเราคงจะถอยทับกลับครับ มันอยู่ในถิ่นเรา สำรวจขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยครับ บรรยากาศห้วยสะพาน ตอนนี้น้ำก็เยอะอยู่ครับ เขียวขจี แล้วมาพบสถานที่ท่องเที่ยว อัปเดตใหม่ๆได้ที่ เราเที่ยวด้วยกัน สวัสดีครับ